ถ้าสมมติวันนี้พี่กับศรรามมาขอเบอร์ปอยปอยจะเลือกให้เบอร์ใครระหว่างพี่กับศรรามพ่อ ปอยไม่ต้องพูดแต่ถ้าเกิดวันนี้มีคนมาขอแต่งงานระหว่างพี่กับศรรามมาขอปอยแต่งงานปอยจะเลือกแต่งกับใครพ่อน้องปอยไม่ต้องพูดจำไว้นะน้องปอยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปอยจะไม่ได้เห็นขาอ่อนพี่
มีใครว่าเขาหล่อเนี่ย
นั่งหงอยเลยกระท่อมหมดฤทธิ์ไงเฮ้ย
เครียด
เครียดอะไรอ่ะ
หัวหน้าไม่มีเสียงพรุ่งนี้กูต้องเล่นแทนหัวหน้าไง
เล่นแทน
มึงพูดจริงปะเนี่ย
เรื่องจริง
พรุ่งนี้เจ้าภาพขอเรื่องอะไร
บาปไอ้ใบ พอจะเป็นแทนหัวหน้าทีเป็นใบอีกหมาย
เอ้ยไม่เดี๋ยวเผื่อเขาเปลี่ยนใจขอสาบซ่อนรัก
สามต้นรัก
โอ้
เฮ้ย
<laughs> มา
นั่นนั่นใครอ่ะ
<laughs> คนนี
ฝ่าบาทดำดำด้งหายไปไหน
คือนางสาวดำดง
ใช่เหรอ
ก็ฉันพาไป ไปมาแล้วพอดีว่าไป
ฮะ
เจอหมาวัดลุมกัดก็โอ้โห
พ่อมาวัดลุงกัด
ใช่ตัวเตอขาดหมดเลยกลายเป็นสวยเลย
บอก สวยขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
มันเหนื่อยก็อย่าพยายามเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย พูดจริงหรือเปล่า
จริง
หมาลุมกัด
หมาลุงกัด
หมาวัดนะนะ ฝูงไหนเนี่ยพามันมากัดกูมั่งที
ทำไมอ่ะ
ฉันอยากจะกลับไปหล่อเหมือนเดิมอะ
พูดเรื่องจริงหรือเปล่า
จริงนะครับ
ห้ามโกหก นี่คือดำดง คือดำดงใช่ไหม
ใช่
ถ้าอย่างนั้น ฟังนะ ในฐานะที่เราเป็นเจ้า เราขอคืนกันแล้วกัน
ขอคืนได้ไงทำสัญญาไปแล้ว
ทำสัญญาอะไร
ทำสัญญาไอ้พิธีแต่งงานไปแล้ว
ทำสัญญากับ Organize
Yes sir
พอไม่ได้หรอก
ทำไม
เดี๋ยวยกเลิกได้
ไม่ได้เลย
มาจำเท่าไหร่เดี๋ยวเอาคืนไปเลย
มัดจำไปห้า
ห้าแสน
ห้าบาท ค่าเช่าหอย
งั้นยกเลิกฟรีๆไปแล้วกัน
โอ้ย
แล้วขอคืน
ไม่ได้
อะ
ไม่ให้
ทำไมไม่ให้นี่เป็นเจ้านะเนี่ย
รัก ก็ไม่เกี่ยว
จะไม่เกี่ยวได้ยังไงอ่ะ
ผมไม่เกี่ยว
ฟังสิฟังที่ไม่ได้ยินด้วย ฟันกึกเลยฟันกึกเลย ขอคืน
ไม่
จะให้ไม่ให้นะ ทำไมไม่พูด
กินแหนมมา
จะให้ไม่ให้
ไม่ให้
ไม่ให้ก็ออกไปเลย ขอแค่นี้ให้ไม่ได้
ไม่ให้ก็ไม่อยู่
อะไรวะ
เขาไล่ออกไปแล้ว
ไล่มึงออกแค่ผู้หญิงคนเดียวนะ
โอ้จะหน้าด้านอยู่ได้ยังไง
เฮ้อออกไปเลยกูออกด้วย มึงออกกูออกไปตั้งคณะใหม่
ว่าต้องมีคนดูบ้างล่ะ
อามีอยู่แล้วแข่งกับศรรามน้ำเพชรเลย
ไม่มากก็น้อย
เออ
ไปหากินตามมีตามเกิด
ไปตั้งคณะกัน
มึงกับกูตั้งคณะชื่อว่าอะไรนี่
ไสยศาสตร์ญาติวิเศษ ไสยศาสตร์ยาวิเศษ ไป ลาออกเออ ศรราม
ว่าไง
ผมมาขอสมัครใหม่
เออ
เฮ้ย
แล้วคณะ
ไสยศาสตร์
ไสยศาสตร์
อยู่ไม่ได้หรอก
อืม
ไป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 เขาต้องคู่กันอยู่แล้ว
ไปไป
คืนแรกต้องเอาตะปูออกจากท้อง
ให้เขา
ไม่ใช่น้องปอยพี่ถามปอยคำเนี่ย
จ้ะ
ถ้าสมมติวันนี้พี่กับศรรามมาขอเบอร์ปอย ปอยจะเลือกให้เบอร์ใครระหว่างพี่กับศรรามพ่อ ปอยไม่ต้องพูดแต่ถ้าเกิดวันนี้มีคนมาขอแต่งงานระหว่างพี่กับศรรามมาขอปอยแต่งงานปอยจะเลือกแต่งกับใครพ่อน้องปอยไม่ต้องพูดจำไว้นะน้องปอยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปปอยจะไม่ได้เห็นขาอ่อนพี่
มีใครว่าเขาหล่อนะ เธอใช่ดำดงหรือเปล่า
เขา ถูกต้องแล้ว